สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง หมอยาผู้โชคร้าย ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ
ไอขนาดนั้นมาให้ฉันรักษาให้ไหม เดี๋ยวจะหนักกว่าเดิมนะ
รักษาตัวเองก่อนเถอะ ถ้าเก่งนัก ฉันยังไม่เห็นหมอหายเลย
กล่าวจบหญิงวัยกลางคนก็เดินหนีไปทันที ยังไม่ทันที่เขาจะได้ทักท้วงอะไรด้วยซ้ำ
โธ่งั้นก็ไอให้ตายเลยนะ ไม่ต้องมาง้อข้า
ด้วยความโชคร้ายของชายวัยกลางคน ทำให้อาชีพหมอยาของเขาถูกดูแคลนมาหลายปีจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่วายมีคนแขวะอยู่ตลอด ผู้ใครที่จะมารักษาก็ไม่มีสักคนเพราะหลายปีก่อนเกิดเหตุไม่คาดฝันทำให้เขากลายเป็นคนพิการ ความน่าเชื่อถือที่ชาวบ้านมีให้ก็ไม่เหลือแม้แต่ความเคารพเพราะคิดกันว่าหากเขาเก่งจริงทำไมถึงรักษาตัวเองไม่หายสักที อีกทั้งเมื่อตอนที่เขายังปกติดีก็มีนิสัยขี้โกงไร้จรรยาบรรณในการเป็นหมอเวลารักษาก็มักเลี้ยงไข้ก็ว่าให้คนที่มารักษาต้องกลับมารักษาหลายๆครั้งตนจะได้เรียกเก็บเงินบ่อยๆ ด้วยราคาค่ารักษาก็ไม่ได้ถูกๆแต่ชาวบ้านที่นี่ก็ต้องจำใจ เพราะทั้งหมู่บ้านมีอยู่คนเดียวเมื่อสุดจะทนจริงๆประกอบกับเหตุไม่คาดฝันครั้งนั้นชาวบ้านก็เลิกนับถือกัดฟันเดินทางไปรักษาที่เมืองอื่นแทน
ถ้ายังเป็นแบบนี้ข้าไม่มีจะกินแน่ ต้องทำยังไงดี
วันหนึ่งในขณะที่ออกมานอกบ้านหมอเจเลก็พยายามคิดหาวิธีที่จะทำให้คนมารักษากับตน แต่ก็ดูเป็นไปได้ยากเหลือเกินเพราะตอนนี้ไม่มีใครนับถือแล้วแต่ดูเหมือนโชคจะยังเข้าข้างสายตาของเขาเหลือบไปเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุอานามก็คงไม่กี่ขวบกำลังนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ตนจึงทำทีเข้าไปคุยเล่น
อ้าว หนูมาคนเดียวเหรอ เพื่อนๆไปไหน พ่อแม่ล่ะ
พ่อไปค้าขายต่างเมืองจ้ะ ส่วนแม่ก็ทำกับข้าวที่บ้าน เพื่อนๆ ยังไม่มีใครมา
นี่ เจ้าชอบนกหรือเปล่า เห็นไหม มันอยู่บนต้นไม้ ตรงกิ่งไม้ตรงนั้น ถ้าเจ้าเอามันไปเลี้ยง แล้วฝึกให้มันพูด มันก็สามารถคุยเล่นเป็นเพื่อนเจ้าได้นะ
เด็กน้อยตาโตด้วยความตื่นเต้นมองตามเขาที่กำลังชี้ไปที่นกตัวนั้นทั้งถามย้ำให้แน่ใจ ว่านกตัวนี้สามารถพูดได้จริงๆหรือ หมอเจ้าเล่ห์ก็ยืนยันคำตอบหลอกล่อให้เด็กน้อยปีนขึ้นไปบนต้นไม้ตนก็จะเขย่าให้เด็กคนนี้ตกลงมาจากนั้นก็จะรักษาและเรียกค่ารักษาแพงๆเพราะจำได้ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกพ่อค้ามีเงินร่ำรวยจากการค้าขายหากเรียกค่ารักษาแพงๆก็คงไม่เป็นปัญหา แต่แล้วบุญก็มีแต่กรรมมาบังเพราะเพื่อนของเด็กคนนี้มาเรียกเสียก่อน ทำให้เด็กน้อยลืมเรื่องนกพูดได้ไป หมอเจเลได้แต่นึกเคืองอยู่ในใจแผนการทุกอย่างเกือบจะสำเร็จอยู่แล้ว แต่เขาก็ไม่นึกรามือ มารอเด็กชายคนนี้ที่เดิมทุกวันจนกระทั่งถึงโอกาสที่ดีอีกครั้ง เมื่อวันก่อนเขาแอบเห็นมีโพรงขนาดพอดีมือที่จะล้วงเข้าไปได้ตรงโคนต้นไม้จึงแอบไปหางูมาซ่อนไว้ข้างในก็จะหลอกล่อให้เด็กคนนั้นล้วงมือเข้าไปและถูกกัด เพราะหากจะหลอกให้ปีนต้นไม้แบบเดิมดูท่าคงจะไม่ได้ผลแล้ว
นี่ไอ้หนู เอ็งเห็นโพรงตรงนั้นไหม ข้างในนั้นมีกระต่ายตัวเล็กๆน่ารักมาก เอ็งลองเอามันกลับไปเลี้ยงเป็นเพื่อนที่บ้านสิ
ฉันเอากลับไปได้เหรอจ๊ะ มันมีกระต่ายอยู่จริงๆหรอ ไม่เห็นเลย
เอ็งจะไปเห็นได้ไงล่ะ ข้าก็บอกอยู่ ว่ามันแอบอยู่ข้างในโพรงนั้น เอามือล้วงเข้าไปดูสิ
เด็กชายลังเลอยู่ชั่วครู่แต่ก็ยอมทำตามที่หมอเจ้าเล่ห์บอก ค่อยๆเอามือล้วงเข้าไป จากนั้นก็จับเข้าให้อย่างแรง แต่สิ่งที่อยู่ในมือนั้นคือคอของงู ทำให้งูไม่สามารถกัดมือเขาได้ หมอยาเจ้าเล่ห์ชะเง้อคอมองอย่างใจจดใจจ่อแต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเสียที
เป็นไง ไอ้หนู เจอไหม กระต่ายนะ
เจอจ้ะ แต่ทำไมมันแปลกๆ แป๊บนะจ๊ะ ฉันจะเอามันออกมาก่อน
เด็กน้อยค่อยๆเอามือออกมาจากโพรง ก่อนจะต้องตกใจจนแทบเป็นลมเมื่อเห็นว่าในมือนั้นเป็นงูเห่า ด้วยความตกใจกลัวเด็กชายรีบคว้างูออกไปให้พ้นจากตัวเองแต่โชคร้ายที่แรงเหวี่ยงและทิศทางมันมาตกที่หมอยาพอดีทำให้หมอยาโดนงูฉก หมอยานอนร้องครวญครางด้วยความทรมานเจ็บปวดเขารีบบอกให้เด็กชายไปตามคนมาช่วย เด็กน้อยจึงรีบวิ่งไปตามชาวบ้านกลับมาแต่เมื่อทุกคนมาถึงที่เกิดเหตุก็พบว่าหมอยาได้สิ้นใจตายโดยพิษจากงูเห่าไปแล้ว ชาวบ้านจึงสอบถามเด็กชายว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเด็กน้อยก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง เมื่อชาวบ้านได้ยินเช่นนั้นก็พอจะเดาออกได้ถึงนิสัยชั่วร้ายของหมอยาคนนี้ บางคนก็ด่าทอถึงจิตใจโหดร้ายของหมอยาที่คิดจะทำร้ายเด็กเพียงแค่อยากรีดไถเงิน บางคนก็ยืนมองด้วยความเวทนาในความโง่เขลา สุดท้ายแล้วคิดให้ทุกข์แก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวจนตัวเองต้องมาตายอย่างน่าอนาถแทนที่จะตั้งใจทำมาหากินอย่างสุจริตแต่กลับคิดคดไร้จรรยาบรรณ ก็ไม่สามารถหลีกหนีบาปกรรมได้ อยู่ดี และนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่อง หมอยาผู้โชคร้าย แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ